เจริญธรรมสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการดินอุ้มดาวทางโทรทัศน์เพื่อมนุษยชาตินะคะเป็นโทรทัศน์เพื่อมนุษยชาติที่อยู่ในบรรยากาศของการสนับสนุนการชุมนุมแบบ Neo Protest นะคะซึ่งเรากำลังชุมนุมกันอยู่ที่สวนลุมพินีช่วงที่ผ่านมานะคะทีมงานสคจหรือทีมงานดินอุ้มดาวของเรามีโอกาสไปร่วมบรรยากาศของงานตลาดอาริยะที่สวนลุมพินีซึ่งผ่านมาแล้ว2ครั้งนะคะครั้งแรกตั้งแต่วันที่12สิงหาคม 2556 ครั้งที่2เพิ่งผ่านไปหมาดๆเมื่อวันที่1กันยา 2556 นี้เองค่ะ จะมีเรื่องราวสนุกๆนะคะมีบรรยากาศที่น่าสนใจเรียกว่าน่าตื่นเต้นมากที่จะให้ท่านผู้ชมได้มีโอกาสชมด้วยกันนะคะเผื่อว่าครั้งต่อไปวันที่15กันยาเนี่ยจะมีโอกาสไปเป็นทั้งหนึ่งส่วนหนึ่งของดินอุ้มดาวไปเป็นทั้งคนทำงานไปเป็นจิตอาสาหรือจะไปเป็นลูกค้าร่วมกันก็ได้นะคะแต่ก่อนที่จะเข้าไปพบกับบรรยากาศของงานตลาดอาริยะก็ขอเชิญพบกับ1นาทีกับจิตอาสาค่ะเชิญค่ะ
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องน้ำในช่วง1นาทีกับจิตอาสานะคะ วันนี้น้องน้ำจะพาไปพบกับคุณตามานิตนะคะ เชิญตามน้องน้ำมาได้เลยค่ะ เจริญธรรมค่ะ
เจริญธรรมลูก
คุณตาอายุเท่าไหร่คะ
อายุ74ครับ
อ๋อแล้วคุณตารู้สึกยังไงคะที่มาทำตรงนี้คะ
ก็ตอน ที่มาใหม่ๆก็คิดว่าอยากจะมา ทำบุญ แต่พอมาได้ทำงานจริงๆมันก็ได้ธรรมะหลายอย่างเช่นว่าการเสียสละ การความอดทน แล้วก็ มีสมาธิ เป็นการฝึก นะทำให้รู้ว่าการทำงานอย่างนี้ก็เราก็ เป็นการฝึกธรรมะเหมือนกันหรอก
ขอบคุณค่ะ มาพบกับน้องน้ำครั้งหน้านะคะ ในช่วง1 นาทีกับจิตอาสานะคะเจริญธรรมค่ะ
คะก็ผ่านไปนะคะกับบรรยากาศที่น่ารักน่ารักกับทีมงานของเรานะคะ ที่พาไปรู้จักกับ1นาทีกับจิตอาสา โอกาสต่อไปอย่าลืมนะคะ ท่านจะเป็นอีกท่านหนึ่งที่เข้ามาเป็นจิตอาสาของเรานะคะ มาร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆงาม ผ่านงานขยะวิทยาของเรานี่แหละค่ะ คนละไม้คนละมือนะคะ ช่วยกันเก็บ ช่วยกันหยิบ ช่วยกันแยก แล้วโลกของเราก็จะสวยงาม วันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปชมภาพจาก VTR เดี๋ยวเราจะมาคุยกับทีมงานของเราที่มีส่วนร่วมในการทำงานตลาดอาริยะนะคะ คนแรกคือตากล้องของเราน้องอุอาทิตย์สนันนะคะ
เจริญธรรมค่ะพี่หนู
น้องอุอาทิตย์สนันท่านที่สองก็คือพี่เล็กนาตยานะคะ เจริญธรรมค่ะ สำนึกดีทั้งสองท่านนะคะ บรรยากาศคนที่อยู่เกาะติดสถานการณ์มากที่สุดคืออุอาทิตย์สนันนะคะ เพราะเขาเก็บภาพแล้วก็เก็บบรรยากาศต่างๆ มาให้ท่านผู้ชมได้ชมนี่แหละค่ะ ทีนี้ก็จะขอให้อุเนี่ยได้เล่าให้พี่น้องของเราฟังเลยว่า รู้สึกประทับใจอะไรบ้างในงานนี้ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นบอกก่อนเนาะนี่เป็นครั้งแรกนะที่ไปเข้ารวมงานตลาดอาริยะ
ครั้งแรก ค่ะ
ครั้งแรกเลยนะคะอโศกจัดมา
ค่ะ
กี่ปีนะ 30 กว่าปี
โอ้ 30 กว่าปีแล้วค่ะ
นี่เพิ่งเป็นครั้งแรก
ค่ะ
ค่ะก็ไปเกาะติดตั้งแต่เริ่มไปวันเสาร์ไปเตรียมช่วยจัดร้านนะคะ
ค่ะ ค่ะ
คือบรรยากาศรวมๆอ่ะพี่หนูคืออยากบอกว่าเราประทับใจมากกว่านะ
ค่ะ
คือฟังทางทีวีรู้เห็นดูทางทีวีใช่ไหมคะเห็นตลาดอาริยะทางทีวีอ่ะก็รู้สึกประทับใจแล้วนะ
ก็รู้เท่าที่รู้ที่เห็น
ค่ะแต่ก็ประทับใจหน้าจอก็ประทับใจแล้ว
ค่ะ
แต่พอไปร่วมจริงๆประทับใจกว่า
มุมไหนอะ <laughs> ทำให้เรารู้สึกว่าประทับใจกว่า
ก็ประทับใจอันแรกเลยเนี่ยประทับใจพ่อท่านก่อนเลยนะคะโหพ่อท่านพาทำในสิ่งที่แบบคิดไม่ถึงว่ามันจะวิเศษแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ประทับใจพวกเราญาติธรรมโดยเฉพาะคุณยายอ่ะอู้ไม่แน่ใจคุณยายชื่ออะไรนะอายุ80กว่าที่มาช่วยเราขายของเก็บสตังค์อ่ะ
ค่ะ
นะคะ
แม่คำปัน
ไม่
อืม
คุณยายคำปันใช่อายุ80กว่าแล้วเนาะ
ค่ะ แม่คำปัน
ค่ะ
นะ
มาช่วยเก็บสตังค์มาช่วยทำงานกับพวกเราแล้วก็ประทับใจผู้มาชุมนุมด้วย
ค่ะ
คือนึกออกไหมคะว่าเขามาเห็นปุ๊บอะเราขาดแรงงานวันแรกวันเสาร์อะพี่หนูเขาก็กระโดดมาช่วยกันใหญ่เลยแล้ววันงานก็แหมสนุกสนานโดดลงมาช่วย
อ่า กลายเป็นว่าหลายคนเลยที่กลายมาเป็นเจ้าของร้านดินอุ้มดาวในวันนั้น่ค่ะ
ใช ค่ะคือเราเองเราไม่ต้องวางแผนเลยว่าใครจะทำหน้าที่อะไร
ค่ะ
<laughs> พอถึงเวลา <laughs> มีคนมาสวมทุกบทบาท
คือ จะเป็นไปโดยธรรมใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะ
ใครเหมาะกับตำแหน่งไหนเขาก็จะเข้าตำแหน่งนั้น
ใช
ใครเห่มาะกับอะไรเขาก็จะมาทำสิ่งนั้น
ค่ะแล้วก็มีการเอื้ออาทรกันทานข้าวหรือยังไปทานข้าวก่อนเดี๋ยวแทนให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะโดยไม่ต้องร้องขอเลย
ค่ะ อ่า
ก็เลยประทับใจแล้วก็ประทับใจผู้มาซื้อเขาก็มีความสุขโดยเฉพาะพวกมีรายได้น้อย
ค่ะ อืม
นะคะอย่างอู้ว่า พี่หนูไอเดียใครไม่รู้ว่าที่เอาของเล่นไปเทอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหตรงนั้นนะแล้วมีเด็กน้อย3 คนมาค่ะพี่น้องกันแต่ว่าสีผมสีหน้าเขาจะต่างกันนะ
ค่ะ อ่า
เขาก็มานั่งเล่นแล้วเด็กเขามีความสุขมากเลยอะค่ะเราก็ให้เขาไปนั่งเล่นเขาก็นั่งเล่นอย่างมีความสุข
ค่ะ อ่า
แล้วเราก็ตอนหลังก็ให้เขาไปคนละชิ้นสองชิ้น
อ่า ท่านผู้ชมคะน้องอ้วเขาจะเป็นคนที่มีความสุขได้เสมอเมื่อเห็นคนอื่นมีความสุขนะคะ
<laughs> ก็มีความสุขค่ะและสิ่งสุดท้ายก็คือประทับใจคนที่เอาของมาบริจาคให้เราที่สขจนี่แหละค่ะ
ค่ะ อืม
ถ้าไม่มีพวกมดดินอาสาพาของมาส่งพวกเรานะเราก็ไม่มีของไปกระจายให้กับผู้มีรายได้น้อย
ก็จะไม่มีของเราไม่มีของเลย ค่ะ เราทำงานดูเหมือนสนุกดูเหมือนใหญ่นะ
ใช่ค่ะ
งานเล็กๆที่ดูเหมือนใหญ่เนี่ยแต่เราจะไม่เกิดขึ้นได้เลยถ้าไม่มีมดดินอาสา
ใช่
พาขยะส่งสคจหรือพาของเก่าที่ไม่ใช้ของใหม่ที่เกินจำเป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มาให้เราไปทำงาน
ค่ะอยากให้พวกที่ผู้ที่เขาเอาของมาบริจาคให้เขารับรู้อะค่ะว่าเขาทำความสุขให้เกิดกับคนเยอะมากเลยเมื่อวันตลาดอาริยะเพราะว่าผู้มีรายได้น้อยเนี่ย
ค่ะ ขอขอบพระคุณเนาะน้องอูเนาะ
ใช่ค่ะ
ผ่านหน้าจอนี้นะคะไปยังทุกท่านที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะนำของมาส่งให้ที่สถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจซึ่งอยู่ที่ซอยนวมินทร์
ค่ะ
44 ถนนนวมินทร์ก็คือชุมชนสันติอโศกนะคะ
ค่ะ
เพราะคนของเราน้อยมากจริงๆเลยที่จะวิ่งออกไปรับของนะคะถ้าท่านมาวัดได้มาวัดนะคะแล้วก็กลายเป็นมดดินอีกชีวิตหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่มีส่วนร่วมขนสิ่งของที่ทุกคนเขาเห็นว่าไร้ค่าแล้วไม่เป็นประโยชน์แล้วหรือไม่ได้ใช้แล้วกลับมาเพื่อหมุนให้เป็นประโยชน์เราจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะที่เกิดขึ้นจากจุดนี้ไปเป็นค่าใช้จ่ายของ fmtv ค่ะ น้องอูค่ะเดี๋ยวมาถามพี่เล็กหน่อยวันนั้นทำงาน
ใช่ค่ะอยากฟังพี่เล็ก
วันนี้ไปอุบัติเหตุนิดหน่อยอาการสลึมสลือ รู้สึกว่าตาไปโดน
ฟัง
นั่นนะคะปักแล้วก็ง่วงเดี๋ยวจบจากบันทึกเทปนี้แล้วก็จะต้องไปดูแลกันนะคะเดี๋ยวที่ตอนนี้บังคับให้ทำงานก่อน ระลึกถึงวันนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะวันที่เราไปทำงานกันที่สวนลุมพินี
มันก็ คนมันเยอะนะ
คนมันเยอะมากใช่ไหม
เยอะมากแล้วก็มันแออัดมันแน่นไปหมดเลย
แน่นมันเหมือนไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ย
แต่มันก็เราก็ต้องขอบส่วนหนึ่งรู้สึกต้องขอบคุณที่เข้ามาช่วยซื้อของเรา
ต้องขอบคุณคนมาซื้อของอีก
คนมาถึงใช่ มันแต่มันได้ฝึกจิตวิญญาณของเราตัวไอ้ตัวที่ว่าเรา ยังไม่ เอ๊ะบาทหนึ่งเนี่ยมันน้อยเกินไปนะ
ทำไมแล้วมันได้แค่บาทเดียวเราทำงานก็ต้องเหน็ดเหนื่อยเนี่ย
มัน บางตัวมันเนี่ยมันไม่น่าจะมันแต่ มันไม่น่าจะขายบาทหนึ่งนะมัน ก็ได้ลดตรงนี้แต่ว่าหมายความว่า มันก็ได้ล
โอ้โหเสื้อยีนอย่างหรูเลยที่บาทเดียวเนี่ยทำ
ดความรู้สึกเรา ผ้านวมผืน1 บาทนะ
ผ้านวมผืน1 บาทนะมันทำใจยากเหมือนกันนะ
แต่มันก็ได้ฝึกใจจากบ้านลาดเพราะเคยไปร่วมงานที่บ้านลาดขายบาทเดียวเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
ตรงนั้นพออยู่บ้านลาดตรงนั้นเราก็จะมีภาษามากกว่าตรงนี้พอตรงนี้เราได้มีบทเรียนจากตรงนั้นตรงนี้มันก็ทำให้เรา
ค่ะ วางใจ
วางใจได้มากขึ้น
แล้วก็เข้าใจ
แล้วก็ค่ะ
ค่ะ นี่มันเป็นกระบวนการปฏิบัติธรรมนะน้องอูนะ
ค่ะ
คือพวกเราทำงานเนี่ยเราไม่ได้มุ่งไปแค่ว่าได้เอาของไปขายราคาถูกบริการพี่น้องเท่านั้น
ค่ะ คือต้องดูตัวเองด้วยใช่ไหมพี่หนู
ค่ะเรายึดประโยชน์ตนจริงเราเป็นคนเห็นแก่ตัวค่ะ
<laughs>
ประโยชน์ตน
เห็นแก่ตัวเพื่อที่จะให้ดีแล้วไปช่วยคนอื่นพู่ดให้จบ
ใช ใช่
<laughs> เราก็พูดให้รู้
เราเห็นแก่ตัวนะคะท่านผู้ชมเห็นแก่ตัวในมุมที่ว่าขณะที่ทำงานไปทุกย่างก้าวเนี่ยเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้เพื่อลดกิเลสของตัวเองไหม
อืม
กิเลสที่ขึ้นมันขึ้นจากอะไรมันเกิดจากอะไรมันเกิดโทสะไหมมันหงุดหงิดไงมันไม่พอใจไหมคนเยอะๆมันเบียดเสียดกันมันอึดอัดไหมมันแสดงความโมโหไหมกับคนที่มามากมายก็อาจจะมีหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมคะถ้าเจอหน้าพวกเราผ่านจอ <laughs> ดูแลดูยิ้มแย้มดีเบิกบานดีนะคะพอไปเจอหน้าร้านขายของถ้าจะบอกเจออีกภาพหนึ่งคนเดียวกันหรือเปล่านะเนี่ยคนเดียวกันค่ะยืนยันว่าคนเดียวแต่กิเลสคนละตัวค่ะ <laughs> ที่มันปรากฏออกนะคะก็ขออภัยกันไว้ล่วงหน้าด้วยนะคะเราก็พยายามอยู่ที่จะลดกิเลสตัวเองเดี๋ยวน้องอุ้มมีอะไรจะเสริมคะเชิญค่ะเหลือเวลานิดหน่อย
ค่ะ ก็อยากถามพี่หนูสิคะว่าประทับใจอะไรเพราะว่าโอ้กับพี่เล็กพูดแล้วแล้วพี่หนูประทับใจอะไรบ้างแต่พี่หนูออกหลายครั้งแล้วใช่ไหมคะตลาดอาริยะเนี่ย
ประทับใจ คือ อ๋อก็หลายครั้งอะค่ะแต่หลายครั้งนี่เป็นหลายครั้งที่เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปนะน้องอูเนาะเพราะลักษณะตรงนี้ก็ต้องบอกเหมือนน้องอูแหละประทับใจพ่อท่านสมณโพธิรักษ์สิ
ค่ะ อืม
ที่สร้างงานอันยิ่งใหญ่ตรงนี้ให้พวกเรามีโอกาสได้เรียนรู้และฝึกฝน่ตัวเอง
เนาะ ใช ค่ะ
เพราะงานทุกงานเนี่ยเราต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งเลยหนึ่งมีงานให้เราทำสองมีที่ให้เราอยู่คุ้มแดดคุ้มฝนสามมีอาหารที่บริบูรณ์อุดมสมบูรณ์และไร้สารพิษให้เรากินนะกินอย่างลูกมหาเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีทั้งที่บอกพวกเราว่าให้มาจน
ค่ะ
ตรงนี้นะคะพอมาจนพอมีงานทำอุ้ยการทำงานทุกย่างก้าวของเราคือการลดกิเลสอีก
ค่ะ
โถ ไม่ประทับใจพ่อท่านสมณะโพธิรักษ์แล้วก็ไม่รู้จะว่ายังไงเรารู้สึกว่างานไหนก็แล้วแต่ที่ท่านพาเราเปิดประตูเข้าไปทำมันเป็นประตูที่ท้าทายมาก
ค่ะ
ที่ให้เราได้เรียนรู้สร้างคุณค่าทั้งประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะ
ค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราว่าเราคุยกันมากถ้าจะไม่ดีเวลาจะหมดนะคะ
ค่ะใช่ค่ะเพราะว่ามีสกู๊ปรออยู่
ขอบคุณทั้งสองท่านเดี๋ยวเราไปชมสกู๊ปกันนะคะ
แล้วเราก็จากลาเลย
แล้วเราก็จะจากลาท่านผู้ชมไว้ก่อนนัดไปเจอกันตัวเป็นๆวันที่ 15 กันยา
กันด้วยสกู๊ป ค่ะอยากให้ใช่ค่ะ
2556นะคะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะเพราะเหตุการณ์ทางเปลี่ยนทางการเมืองนะคะ
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ค่ะแล้วพบกันนะคะ
ให้มาร่วมที่มาร่วมลองดูนะคะจะได้ความรู้สึกประสบการณ์อีกแบบหนึ่งเลยนะคะมาร่วมจริง
ค่ะ ค่ะวันนี้ก็จะจากลาพร้อมกับให้ชม VTR ที่น้องอู้เราเตรียมไว้นะคะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
หลังจากที่กองทัพธรรมได้เข้าร่วมเป็นมวลในการชุมนุมโค่นระบอบทักษิณเพื่อปฏิรูปประเทศไทยกับกองทัพประชาชนณสวนลุมพินีเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2556 นั้น พ่อครูสมณะโพธิรักษ์ได้มีดำริให้ทางกองทัพธรรมจัดตลาดอาริยะขึ้นเดือนละ2 ครั้ง โดยจัดวันอาทิตย์ที่ 1 และอาทิตย์ที่ 3 ของเดือน โดยจัดครั้งแรกเมื่อวันที่ 12 สิงหาคมที่ผ่านมา และในวันอาทิตย์ที่ 1 กันยายนเป็นการจัดตลาดอาริยะครั้งที่ 2 มีสินค้าหลากหลายประเภทจำหน่ายในราคาต่ำกว่าทุน ในส่วนของสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจนั้นชาวดินอุ้มดาวก็ได้ร่วมนำสินค้ามือสองที่อยู่ในสภาพดีที่พี่น้องนำมาบริจาคไปร่วมจำหน่ายในตลาดอาริยะในครั้งนี้ อาหนูกับอาเฉียนได้พูดถึงคุณค่าของตลาดอาริยะกับทางทีมงานได้อย่างน่าสนใจค่ะ
ค่ะสำนึกดีค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรายืนอยู่ที่ร้านดินอุ้มดาวร้านสินค้าบาทเดียวในตลาดอาริยะนะคะซึ่งเป็นการจัดครั้งที่2ของงานของเราซึ่งมีการชุมนุม แบบ Neo Protest อยู่ที่สวนลุมพินีนะคะครั้งแรกเราจัดไปเมื่อวันแม่วันที่12สิงหานะคะสินค้าของเรา2ราคาคือ1บาทและ5บาทนะคะส่วนวันนี้พิเศษกว่านั้นอีกตรงกับวันที่1กันยาเราขายบาทเดียวทุกชิ้นไม่ว่าจะเป็นเสื้อแขนยาวแขนสั้นชั้นในกางเกงยีนบาทเดียวกระเป๋าบาทเดียวใบเล็กใบใหญ่บาทเดียวล่มก็บาทเดียวนะคะของกระจุกกระจิกก็บาทเดียวเนคไทก็บาทเดียวสรุปทุกอย่างบาทเดียวกำลังจะเป็นคำตอบให้พี่น้องของเราที่กำลังงงๆกับเงินนะคะเราจะให้คำตอบว่าเงินนั้นแท้จริงแล้วเป็นแค่ทางผ่านเงินไม่ใช่ที่สุดของชีวิตเงินไม่ใช่เป้าหมายหลักของการเดินไปหานะคะเพราะฉะนั้นตลาดอาริยะกำลังจะเป็นคำตอบให้กับพี่น้องที่ติดตามชมรายการว่าการให้การแบ่งปันการช่วยเหลือกันสังคมของเราจะเป็นสังคมที่อุดมสมบูรณ์สังคมไทยนะคะเป็นสังคมที่ยิ่งใหญ่มีทรัพยากรมากมายเพราะฉะนั้นแล้วบาทเดียววันนี้จะเป็นคำตอบว่าเงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตนะคะ
ก็ตลาดอาริยะบาทเดียววันนี้นี่ให้ประโยชน์ตนกับประโยชน์
ประโยชน์ตน
ท่านอย่างไรคะ
กับประโยชน์ท่านนะคะตลาดอาริยะของเราประโยชน์ตนนี่ในแง่ของคนทำงานนะคะคนทำงานจะระลึกอยู่เสมอว่าเราต้องลด กิเลสลดความเห็นแก่ตัวท่านผู้ชมคะมันเป็นจริงๆนะคะท่านผู้ชมกิเลสนี่มันมีจริงๆในตัวเราเพราะเราเอากางเกงยีนยี่ห้อแบรนด์เนมราคาสัก 2,000 บาทมา ตัดสินใจจะขายบาทเดียวนี่มันยากมากยากมากทั้งๆที่มันก็ไม่ใช่ของเรานะคะมีพี่น้องที่มีใจบุญใจกุศลให้มาเราก็ต้องมาทำใจในใจว่าเราขอมอบสิ่งดีๆเหล่านี้ให้พี่น้องที่มาร่วมกิจกรรมมาร่วมงานได้มีโอกาสแบ่งปันไปใช้สอยมิตินี้แหละคือประโยชน์ตนต้องลดกิเลสลดความโลภลดความเห็นแก่ตัวขณะเดียวกันคนที่มางานเราก็หลากหลายนะน้องอุนะหลากหลายมากคนที่จะมารุมซื้อของคนที่จะมาดูของคนที่จะเอาของก็มีทั้งคนเห็นแก่ตัวและไม่เห็นแก่ตัวนั่นแหละเราจิตของเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมต้องอย่างนี้ด้วยนะทำไมต้องอย่างนั้นนะทำไมไม่ทำตามกติกานะเราจะเปิด8 โมง7 โมงมาแล้ว6 โมงมาแล้วจะเอาของกันแล้วเราก็ต้องพูดแล้วพูดอีกพูดแล้วพูดอีกเพื่อให้พี่น้องของเราได้เข้าใจสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็คือใช้ความอดทนประโยชน์ตนส่วนประโยชน์ท่านนั่นก็คือสะพัดความดีงามสะพัดวัตถุสิ่งของสะพัดของดีๆที่มีอยู่รอบกายออกให้เร็วที่สุดให้เต็มที่ที่สุดให้เกิดลักษณะที่ว่าประโยชน์สูงประหยัดสุดเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในยะตรงนี้ก็คือจำลองรูปแบบของสังคมสาธารณโภคีของเราที่มีอะไรก็แบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไม่กักตุนแบ่งกันกินแบ่งกันใช้ไม่กักตุนนี่คือหลักเศรษฐศาสตร์ที่สะพัดของออกให้เร็วที่สุดดีที่สุดเป็นประโยชน์ที่สุดแล้วโลกนี้ก็จะอุดมสมบูรณ์นะคะ
ถ้าพูดถึงสังคมเนี่ย มันเข้ากับยุคสมัยนี้พอดีเลยค่ะ ยุคเขาเรียกว่ายุคข้าวยากหมากแพงนะคะนั้น เราก็ นำเสนอตลาดอาริยะนี่ค่ะเป็นตลาดที่ให้กับสังคมจริงๆนะคะ ก็คือขายต่ำกว่าราคาทุนราคาทุนนี่พวกเราจะไม่บวกค่าน้ำมันไม่บวกค่าโสหุ้ยอะไรทั้งสิ้นนะคะคือลดจากต้นทุนสินค้าเพียวๆเลยนะคะ
วันเสาร์ที่ 31 สิงหาคม ทีมงานบางส่วนไปรอที่สวนลุมแต่เช้าเพื่อดูสถานที่ และรอขนของที่อาเก็บบุญและอาน้อยจะขนมาจากสคจ.เพื่อจัดร้านให้เสร็จก่อนการเปิดขายในวันอาทิตย์ เมื่อรถมาถึงมีจิตอาสาและเด็กนักเรียนจากโรงเรียนสัมมาสิกขามาช่วยขนของลงจากรถนำไปยังเต็นท์ของดินอุ้มดาว พวกเราช่วยกันจัดร้านซึ่งก็มีผู้มาร่วมชุมนุมและผู้ผ่านไปมาสังเกตการเห็นแรงงานเราไม่มากในการรื้อสินค้าจำนวนมากก็กุลีกุจอมาเป็นจิตอาสาช่วยพวกเราจัดของก่อให้เกิดบรรยากาศความเป็นญาติเป็นมิตรที่ดียิ่ง
ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร
ชอบทำนี้ เพราะว่าช่วยจัดแล้วเราจะมีบุญกับเขาด้วยอย่างเงี้ยมีบุญ
ค่ะ
แล้วก็สบายใจด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่า
สบายใจใช่ไหมคะ
ค่ะสบายใจค่ะ
ค่ะมาจัดตั้งแต่กี่โมงแล้วคะเนี่ยเห็นมาตั้งแต่สายๆค่ะแล้วช่วยทำอะไรบ้างคะวันนี้
ตั้งแต่เขา มาถึงก็ช่วยเขาเลย ก็ทำแขวนเสื้อแขวนกางเกงทุกอย่างค่ะแล้วก็ยกของยกเขิงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วได้อะไรบ้างคะ
ก็ได้ใจสบายใจดีค่ะ
ได้ใจเจริญธรรมค่ะ
ค่ะเจริญธรรมค่ะ
แนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ดิฉันกิติมาแสงคำนฤพลค่ะ
ค่ะแล้วอากิติมาวันนี้นึกยังไงถึงมาช่วยจัดร้านที่ดินอุ้มดาวเพื่อขายตลาดอาริยะพรุ่งนี้ล่ะคะ
คือเดินมาพอดีก็เลยเห็นเขามีช่วยบอกว่าเขาจิตอาสาก็เลยมาช่วยด้วยค่ะค่ะ
อ๋อ ค่ะอ๋อเดินมาผ่านมาบังเอิญ
ค่ะผ่านมาพอดีค่ะ
แล้วทราบหรือเปล่าคะว่าเราจะมีตลาดอาริยะพรุ่งนี้
ค่ะทราบค่ะดูจาก fmtv ค่ะ
อ๋อค่ะแล้วเห็นเดินมาแล้วเห็นเราจัดของกันอยู่ก็เลยมาช่วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาช่วยแล้วรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกดีใจ <laughs> แต่ปลื้มมากนะคะ
ค่ะ
มีหลายท่านที่ดู fmtv ก็นำของเก่าเหลือใช้ของใหม่ที่เกินจำเป็นมาสมทบเพื่อให้จำหน่ายกับพี่น้องในราคาอาริยะ
เจริญธรรมค่ะ
ครับ
ทำไมเอาวันนี้เอาอะไรมาบริจาคคะ
เป็นเข็มขัด ของผู้หญิงใช้ครับคือแต่ก่อนเราเป็นกิจการพวกเสื้อผ้า แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็เหลือจากออเดอร์ ก็เอาไว้ก็ไม่เป็นประโยชน์ก็มาให้กองทัพทำ
ค่ะ
เพื่อเป็นบุญกุศลต่อเพื่อไปอะไรอีกที
ก่อนจะเปิดตลาดในเวลา 8 นาฬิกาประชาชนเริ่มมากันแล้วเต็มทุกเต็นท์เพื่อรอเข้าไปซื้อสินค้าราคาต่ำกว่าทุนและเต็นท์ดินอุ้มดาวก็ไม่น้อยหน้าเต็นท์อื่นมีผู้สนใจมายืนเข้าแถวรอกันแน่นหลายคนเคยมาซื้อตั้งแต่ครั้งที่แล้ว เนื่องจากเราตั้งใจนำสินค้าไปบริการเต็มที่เต็นท์ที่เตรียมไว้จึงคับแคบและไม่เพียงพอจึงยึดพื้นที่สนามหญ้าหน้าเต็นท์ปูผ้าใบวางสินค้าประเภทเครื่องนอนผ้าห่มร่มเสื้อผ้าบางส่วนไว้บริการซึ่งก็มีประชาชนให้ความสนใจมาเข้าแถวยืนรอไม่แพ้ที่หน้าเต็นท์และเมื่อตลาดอาริยะเปิดอย่างเป็นทางการความคึกคักของทั้งผู้ขายและผู้มาซื้อของบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนุกสนานและเป็นมิตรมีจิตอาสาและผู้ชุมนุมหลายท่านโดดเข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราอย่างสนุกสนาน
กางเกงเด็กครับบาทเดียวแล้วนะครับบาทเดียว บาทเดียวครับเอาไปแล้วครับเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้วครับบาทเดียว ขอบคุณมากครับบาทเดียวครับบาทเดียวแล้วบาทเดียวแล้วนี่นะครับ พ่อแม่พี่น้องบาทเดียวครับบาทเดียวแล้ว จ่ายตังค์ด้านหน้านะครับ ช้างหมดนะครับช้างหมดนะครับบาทเดียวมาครับมาใหม่นะครับ
สังคมทุนนิยมกอบโกยสะสมแล้วหลงว่าเป็นกำไร เอามาเกินนึกว่าดีว่าใช่ เอามาเกินนึกว่าดีว่าใช่สังคมฉิบหายเพราะมีแต่คนเอาเกินเพราะมีแต่คนเอาเกินสังคม บุญนิยมสละกลาจนมักน้อยไม่ลงเงิน พอเพียงแล้วในใจผู้เจริญพอเพียงแล้วในใจผู้เจริญขยันทำเกินแจกจ่ายให้สังคม แจกจ่ายให้สังคม ขาดทุนนั่นคือกำไรในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร
ประโยชน์คนที่ก็ไม่มีคือคนก็มีเงินน้อยอ่ะรายได้น้อยก็จะได้ไปใช้ของก็เหมือนได้ฟรีบาทเดียวอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็ บาทเดียวก็ไม่มีประโยชน์อะไรเรามาซื้อตรงนี้ยังได้ใช่ไหมมันก็เหมือนได้ฟรีอ่ะแล้วก็ประโยชน์กับคนที่มีน้อยเหมือนป้าก็ไม่ได้มีมากหรอก
มอนครับแล้วก็ลม มีมอนแล้วก็มีลมแล้วก็มี ผ้าปูนอนนะครับ
หมดไปกี่บาทเนี่ย
8 บาทครับ
8 บาท
ครับผม
10 บาทเนาะได้กันไปแล้วเป็นไงคะคิดว่าโครงการนี้สินค้าบาทเดียวให้ประโยชน์อะไรบ้างคะ
ก็มีประโยชน์เยอะครับ
อะไรล่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ผมก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เลยครับ
อ๋อแล้วรู้สึกยังไงคะไม่เคยเห็น
ก็ดีใจแล้วครับดีใจมากครับ
วันนี้มาซื้อที่ตลาดเอริยะของเต็นท์ดินอุ้มดาวเนี่ยค่ะรู้สึกยังไงคะ
ค่ะ โอ้โหดีมากเลยค่ะ1 บาทซื้อของได้1 ชิ้นค่ะ อย่างนี้ค่ะ เนี่ยบาทหนึ่งค่ะ เอาไปเก็บของก็ได้จุกจิกอะไรของใช้ค่ะ เป็น กล่องใส่นาฬิกากล่องแว่นตาอะไรพวกนี้ค่ะ บาทเดียว
ค่ะ
ถ้าปกติจะซื้อไม่ได้ อันนี้ก็ซื้อไปให้หลานนะคะ เป็นรถของเล่น
ค่ะ
<laughs> บาทหนึ่งค่ะ
ได้เข็มขัด2 เส้นค่ะ2 บาทค่ะ
หมดไป2 บาทเนาะ
ค่ะค่ะ
แล้วเคยเจอที่ไหนถูกกว่านี้อีกไหมคะ
อ๋อไม่เคยเจอค่ะ
แล้วคิดยังไงคะรู้สึกยังไงคะโครงการ
รู้สึกว่าดีค่ะดีมากเลยเพราะว่า คือถ้าคนฉลาดซื้อของมันก็จะได้ของดีนะคะ อยู่ที่คนเลือกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ราคาถูกไม่มีที่ไหนอีกแล้วค่ะ
วันนี้หมดไปกี่บาทคะ
อ๋อหมดไป10 บาท
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สินค้าถูกใจไหมคะ
ดีค่ะถูกใจค่ะ ดีค่ะแบบว่า ประหยัดด้วยค่ะประหยัดประหยัดดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะวันนี้
ก็10 กว่าบาทเองครับ
10 กว่าบาทได้10 กว่าบาทก็10 กว่าชิ้นเนาะ
ครับผม
ค่ะแล้วคิดยังไงคะกับโครงการสินค้าบาทเดียวได้ประโยชน์เกี่ยวอย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์ก็ช่วยเหลือคนจน จะได้มี ของดีๆใช้อะฮะ
ค่ะ
ตลาดบุญอาริยธานีเกษมเปรมปรีของดีต่ำกว่าทุน ทวนกระแสโลกาที่บ้าหุ่น ทวนกระแสโลกาที่บ้าหุ่นเสียสละเป็นบุญขาดทุนเป็นกำไร ขาดทุนเป็นกำไร ในหลวงภูมิพลทรงภูมิท่านทรงการุณชี้ทางให้ชาวไทย อยากเจริญเราต้องทำให้ได้ อาริยตลาดบุญยิ่งใหญ่ขาดทุนคือกำไรบุญยะไทยบุญนิยม บุญยะไทยบุญนิยม ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร
โชว์เลย
ค่ะอาคิดยังไงคะได้เห็นบรรยากาศวันนี้ได้มาช่วยที่ดินอุ้มดาว
ปลื้มปิติมากอิ่มในบุญเพราะว่าถือว่าเป็นงานบุญอันยิ่งใหญ่เนาะ ที่ของร้านดินอุ้มดาวอะจ้ะเพราะเราได้ช่วยFMtv เพื่อมนุษยชาติอะจ้ะ
แต่วันนี้ขายบาทเดียวคิดยังไงคะ
ลูกค้าก็มาอุดหนุนกันคับคั่งเลยจ้ะก็ เป็นสินค้ากำไรอาริยะไงจ้ะ นโยบาย แบบเศรษฐกิจพอเพียง เราก็แบ่งปันให้ลูกค้าซื้อโดยไม่โลภอะจ้ะ มีอะไรก็แบ่งปันกันนะจ๊ะ
สนุกไหมคะมานั่งวันนี้มาช่วยเก็บสตางค์ค่ะ
สนุกมากๆเลย ได้บุญมากๆด้วย
ค่ะ
ค่ะ งานตลาดอาริยะในวันนี้นะคะ รู้สึก ภูมิใจค่ะที่ได้มาช่วยงานในวันนี้ มีความรู้สึกว่าการให้เราได้ใจ มีความรู้สึกที่ดีๆ
พี่ตารู้สึกยังไงคะได้มาเห็นบรรยากาศตลาดอาริยะของดินอุ้มดาวเราวันนี้
โอ้โห อ๋อตื้นตันใจ ช่วย เขาแบบ ลดค่าครองชีพอะค่ะ
ตลาดอาริยะวันนี้ราคาก็
ของดินอุ้มดาวอะค่ะ
ดินอุ้มดาวก็นำสินค้าที่ ผู้คนเสียสละมาเสียสละต่อ แล้วก็สร้างกฎเกณฑ์ให้ทุกคนได้เสียสละด้วยนะคะ มีเข้ามาเป็นรอบๆรอบละ10 นาทีนะคะ ก็ทุกคนก็ให้ความร่วมมือดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
หลายๆคนอยากให้จัดบ่อยๆ เพราะเป็นการช่วยเหลือผู้ที่มีรายได้น้อย ในยามที่สินค้าทุกอย่างพากันแข่งขึ้นราคาเช่นนี้ ท้ายสุดตลาดก็ปิดลงด้วยความสุขใจของทุกๆฝ่าย อิ่มใจทั้งผู้ขายและผู้ซื้อ หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงใด คงได้พบกันครั้งหน้าในงานตลาดอาริยะ ณ สวนลุมพินี อาทิตย์ที่ 1 และอาทิตย์ที่ 3 ของเดือน
ตลาดบุญอาริยธานีเกษมเปรมปรีของดีต่ำกว่าทุน ทวนกระแสโลกาที่บ้าหุ่น ทวนกระแสโลกาที่บ้าหุ่นเสียสละเป็นบุญขาดทุนเป็นกำไร ขาดทุนเป็นกำไร ในหลวงภูมิพลทรงภูมิท่านทรงการุณชี้ทางให้ชาวไทย อยากเจริญเราต้องทำให้ได้ อาริยตลาดบุญยิ่งใหญ่ขาดทุนคือกำไรบุญยะไทยบุญนิยม บุญยะไทยบุญนิยม ขาดทุนนั่นคือกำไรในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร ขาดทุนนั่นคือกำไร ในหลวงสอนไว้ชาวไทยให้บำเพ็ญ Our loss is our gain. Our loss is our gain. ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร ขาดทุนให้เห็นว่าบุญคือกำไร